คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส เราจะมาลุยกันต่อครับสายที่สี่คุณโบนัสคุณโบนัสมาพร้อมกับเรื่องที่มี เอฟ ซี เนี่ยมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตอนที่น้องคนนี้ยังทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งแล้วก็เกิดมีธุระด่วนต้องกลับไปดูแลคุณแม่ที่โรงพยาบาลทำให้ได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆที่โรงพยาบาลแห่งนี้เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักสิบห้าปีที่ผ่านมาคุณโบนัสมาพร้อมกับเรื่องเรื่องเล่าจากน้องติ๊กมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กันเลยครับสวัสดีครับคุณโบนัส
สวัสดีครับพี่แจ็ค
สบายดีนะเป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีดีขึ้นครับอาการตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีขึ้น
ครับผม
เออนะฮะเห็นทำธุรกงธุรกิจอะไรด้วยนี่
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวมาว่ากัน
ได้ได้ครับ
เออนะครับทีนี้เนี่ยคุณโบนัสครับครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องที่มี เอฟ ซี มีน้องเนี่ยเขามาเล่าให้ฟัง
ใช่ครับพี่แจ็คก็คือผมเพิ่งฟังเรื่องนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ
อืม ครับ
แล้วพอฟังปุ๊บเฮ้ยโอ้โหเรื่องเรื่องค่อนข้างน่าสนใจเลยพี่คือแบบโอ้โห คือถ้าเรานึกย้อนกลับไปที่ตามที่น้องเล่าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมกลัวแทนเลย
อืม อืม โอ้โหถ้าคุณโบนัสพูดมาขนาดนี้บอกว่าน่าสนใจขนาดนี้ผมก็อยากฟังเชื่อว่าพวกเราประมาณสักตอนนี้
ครับ
สี่หมื่นหกพัน กว่าคนก็อยากฟัง เล่าให้พวกเราฟังหน่อยน้องเขาเล่าให้ฟังว่ายังไง
ครับ ครับผมโอเคเดี๋ยวเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ก็ ผมได้ยินเรื่องจากน้องคนนี้ก็คือเขามาฝากไว้บอกว่าฝากเรื่องเล่าให้หน่อยนะครับน้องชื่อน้องติ๊กนะครับ
ครับ
ก็คือย้อนกลับไปเมื่อประมาณยุคสักสิบสี่สิบห้าปีก่อนซึ่ง น้องติ๊กเนี่ยจำปีไม่แม่นแต่น้องติ๊กจำได้ว่าตอนนั้นนะเขายังใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็นจอขาวดำอยู่พี่
อืม
อ่าจำได้ประมาณคร่าวๆแล้วก็ สถานที่ที่น้องทำงานเนี่ยไม่รู้ผมพูดได้หรือเปล่า
อ
เป็นืนินิคมอุตสาหกรรมตรงแห่งหนึ่งตรงปทุมธานี
ม อ่ะโอเคกว้างๆแค่นี้ก็พอ
อ่า โอเคครับ
ได้ครับ
ก็คือน้องเนี่ย ทำงานอยู่ที่นั่นเนี่ยครับค่อนข้างที่ก็คือตอนที่น้องมาเล่าเนี่ยน้องอายุประมาณ
อืม
ยี่สิบสี่ครับพี่แจ็ค
ครับ
ก็คือทำที่นั่นเนี่ยตั้งแต่อายุสิบเก้าปี
ครับ
ทำมาทั้งหมดห้าปีแต่ว่าน้องเนี่ยไม่ได้กลับบ้านเลยพี่แจ็ค
อืม
ก็คือทำแล้วก็เออส่งสตางค์เนี่ยกลับไปให้คุณแม่
ครับ
เพราะเนื่องจากเงินเดือนน้องเนี่ยก็ไม่ได้มากนะครับก็คือส่งสตางค์ส่งสตางค์กลับไปโดยที่คุณแม่เนี่ยมีพี่สาวเนี่ย
อืม
คอยดูแลอยู่ที่บ้านอยู่หนึ่งคนนะครับ
อืม อืม
ก็ทำงานผ่านมาจนถึงห้าปีเนี่ยนะ เหตุการณ์ที่ทำให้น้องต้องกลับบ้านก็คือคุณแม่เนี่ยป่วยกระทันหันครับ
อืม
คือป่วยที่จะต้องนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างใช้เวลานานเลยครับไปรักษาตอนนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วในจังหวะเดียวกับที่พี่สาวเนี่ย ไปทำงานต่างประเทศพอดี
อืม
ก็เลยทำให้น้องติ๊กเนี่ยต้องกลับไปดูแลคุณแม่แทนพี่สาว
อืม
พอรู้ข่าวว่าคุณแม่เข้าโรงพยาบาลเนี่ย ก็คือทางน้องติ๊กเนี่ย กับพี่สาวเนี่ยก็บอกว่าเออให้แม่นอนห้องพิเศษเลยละกันเป็นพิเศษสองคน
อืม อืม
ก็คือทุนค่าเหมือนกับให้แม่นอนดีหน่อยเพราะว่าเนื่องจากอาการที่แม่เป็นเนี่ยไม่ไม่สมควรที่จะนอนในห้องที่มันติดเชื้ออะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยจองห้องพิเศษไว้ให้
ครับ
อ่าโอเคน้องติ๊กก็รู้รู้แล้วว่าอ่าโรงพยาบาลอยู่อยู่ตรงไหนหรืออะไรเงี้ยแต่เนื่องจากน้องติ๊กเนี่ยไม่ได้กลับบ้านห้าปีพี่แจ๊ค
ครับ
และ โรงพยาบาลเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน
อืม
แต่ไม่ได้อยู่ในตัวจังหวัดพี่มันเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอพี่
อืม
ของทางภาคอีสานก็คือพอรู้แล้วว่าจะต้องกลับบ้านน้องติ๊กก็ไปลางานพอไปลางานในวันนั้นนะคือน้องติ๊กก็คือทำงานวันนั้นอีกหนึ่งวันพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วก็เก็บของเก็บอะไรเสร็จหมดละเลิกงานเนี่ยครับน้องติ๊กเลิกงานประมาณหกโมงพี่หกโมงเย็น
อืม
พอเลิกงานหกโมงเย็นกลับไปที่ห้อง ก็ไปเอากระเป๋าเป้นะครับที่น้องจัดไว้ใบใหญ่ๆหนึ่งใบ
อืมอืม
เสื้อสะพายแล้วก็เดินทางคือต้องบอกก่อนว่าเส้นเส้นนิคมอุตสาหกรรมของน้องเนี่ยมันจะมีรถทัวร์ผ่านตลอดพี่
อืม ครับ
ซึ่งน้องเลิกงานมาหกโมงเย็นก็ไปนั่งรอรถทัวร์ประมาณหนึ่งทุ่มครับ
อืมอืม
ก็มีรถทัวร์ตามป้ายที่จะกลับบ้านเนี่ยน้องก็โอเคขึ้นรถทัวร์ไป
อืม
ด้วยความที่ น้องทำงานทั้งวันนะพี่ค่อนข้างเพลียครับ
อืม
ก็เลยเผลอหลับ แล้วก็บอกทางเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของรถรถทัวร์ว่าเดี๋ยวจะลงตรงนี้นะ เออถ้าเกิดว่าถึงแล้วเดี๋ยวปลุกน้องด้วย
อืมอืม
อ่าน้องก็เผลอหลับไป
อืม
พนักงานมาปลุก น้องบอกว่าป้ายหน้าจะถึงแล้วนะ
ครับ
น้องก็เลยสะดุ้งตื่นครับพอสะดุ้งตื่นมาก็ดูนาฬิกาที่ข้อมือตัวเองก็คือตีหนึ่งครึ่งพี่แจ็ค
อืม อืม
โอเคไม่เป็นไรก็เพราะว่าแม่นอนห้องพิเศษอยู่แล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรขึ้นไปทางโรงพยาบาลได้อะไรแบบ พอลงไปจากรถครับ ก็โรงพยาบาลจะอยู่ด้านขวามือของน้อง
ครับ
ก็ต้องเดินไปนิดนึง โรงพยาบาลคือโรงพยาบาลอำเภอก็เป็นปกติครับจะมีแค่ประมาณสองสามอาคารแค่นั้นเอง
อืม ครับ
ไม่ได้เป็นอาคารใหญ่มากก็ประมาณสักสามชั้นสี่ชั้นไม่ได้มีอาคารใหญ่สูงๆอะไร
อืมอืม
ก็คือน้องก็เดินอ้อมไปเพื่อที่จะเข้าประตูตรงที่มันจะอยู่ประตูเนี่ยไม่ได้อยู่ริมถนนพี่ก็คือต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะเข้าด้านข้างครับ สิ่งที่น้องเดินไปแล้วน้องน้องไม่คุ้นไม่คุ้นชินเลยก็คือ มันมืดนะพี่แจ็ค
อืม
คือไฟเปิดน้อยมาก
ครับ
คือแทบจะไม่เห็นว่ามีไฟโรงพยาบาลเปิดเลย
อืม
แต่ด้วยความที่น้องไม่ได้กลับนานน้องก็คงคิดว่าเอออาจจะแบบ ประหยัดไฟมั้งหรือตอนกลางคืนก็คงจะเปิด ช่วงเว้นช่วงอะไรแบบเนี้ย
อืม
โอเคไม่เป็นไรก็เดินอ้อมไปแล้วก็พอเดินไปถึงหน้าประตูพี่แจ็คประตูใหญ่ที่จะเป็นทางเข้าอ่ะพี่ ปิดไว้
อืม
ก็เหลือเป็นประตูช่องหนึ่งที่มันสามารถที่จะ ขับรถเข้าได้หนึ่งคันนะ
ครับ
ก็คือเปิดโอเคน้องก็เดินเข้าไปทางช่องนี้เลย ก็คือจะกำลังจะขึ้นไปที่ห้องที่ตอนเนี้ยเวลากลางคืนมันจะเข้าได้แค่ช่องเดียวก็คือช่องที่เป็น อาคารฉุกเฉิน
อืม
อ่าน้องก็เดินเข้าไปที่อาคารฉุกเฉินพี่ตอนนั้นเนี่ยครับน้องติ๊กบอกว่า คือบรรยากาศมันมันไม่มีคนเอาซะเลยพี่
อืม
คือเห็นแต่รถเข็นที่ วางไม่เป็นระเบียบด้วยครับพี่แจ็ค
อาอา
คือวางแบบ เอ่อวีลแชร์อยู่สเปะสปะกับเตียงนอน
อา ครับ
แล้วก็น้องก็เลยไม่ได้สนใจอะไรก็เดินผ่าน
อืมอืม
ที่ฉุกเฉินเดินเข้าไป
อืม
โดยที่มีเคาน์เตอร์ติดต่อเนี่ยครับว่างๆเลยไม่มีคนนั่ง
อืม
แล้วไฟตรงนั้นก็คือไม่มีแต่จะมองเห็นไฟไกลๆอีกดวงหนึ่งที่มันเปิดอยู่ตรงนู้น
อืม อืม
น้องก็เลยเดินตามแสงไฟไปเรื่อยๆ
อืม
จังหวะที่เดินตามแสงไฟไปตอนนั้นน้องบอกว่า
อืม
เอาจริงๆน้องบอกว่า บรรยากาศคือ
อืม
ไม่อยากเดินเข้าไปต่อเลย
ครับ
คือมัน เสียงมันเงียบกริบเลยพี่แต่ว่ายังมีกลิ่นของยามีกลิ่นของโรงพยาบาลให้รู้ว่านี่คือโรงพยาบาล
ครับ
จังหวะนั้นน้องก็คิดแต่ว่าเอ๊ะจะมีใครสักคนหนึ่งไหมที่เราจะต้องเจอ
อืม
เพื่อจะถามว่าอาคารที่เป็นพิเศษเนี่ยอยู่ทางไหน
อืม ครับ
ระหว่างนั้นน้องก็เดินไปครับ ก็ ต้องบอกก่อนว่าน้องบอกว่ามันมืดจนถึงขนาดว่า
อืม
ในช่วงนั้นก็คือน้องมือถือโทรศัพท์อะครับ จะมีไฟฉายพี่
ครับ
น้องก็เลยหยิบมือถือน้องขึ้นมาเปิดไฟฉายเพื่อส่องไปทางเดินไป
อืม ครับ
พอจังหวะเดินไปอีกประมาณสักห้าเมตรครับ น้องก็หยุดชะงักเพราะเห็นคุณลุงคนหนึ่งกำลังยืนกวาดพื้นอยู่พี่
อืมอืม
น้องบอกอ้าวโอเคอย่างน้อยๆก็เจอคุณลุงคนหนึ่งละ แต่ที่คุณลุงยืนกวาดอยู่อะ คือแกไม่ได้เปิดไฟอะพี่
ครับ
จะมีไฟดวงเดียวตรงทางเดิน ที่น้องอยู่ตรงนั้นแค่นั้นเองแล้ว ก็เห็นแค่แสงไฟจางๆตรงที่ลุงยืนอยู่
อา
น้องก็เลยเดินเอาไฟฉายส่องเข้าไปหาลุงคุณลุง แล้วก็น้องเลยหวัดดีคุณลุงบอกว่าคุณลุงคะ สอบถามหน่อยค่ะพอดีหนูจะมาหาคุณแม่จะมานอนเฝ้าอยากจะถามว่าตึกพิเศษเนี่ยไปทางไหน
อืม อืม
คุณลุงก็เลยหันกลับมามองน้องแบบช้าๆ ถามว่าไอ้หนู ทำไมมาทำอะไรดึกขนาดนี้
อืมอืม
น้องก็เลยบอกว่าพอดีหนูเพิ่งเลิกงานค่ะก็ก็เอ่อรถมันมาถึงช้าเลยต้องมาตอนดึก
อืม ครับ
ลุงไม่รู้หรอกว่าตึกอยู่ตรงไหนลุงเป็นแค่ คนทำความสะอาด
อืม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูเดินอ้อมไปทางนู้นนะและเลี้ยวซ้ายนะ
อืม
ลองไปดูตรงเคาน์เตอร์จ่ายยาสิ
ครับ
น่าจะมีพยาบาลนั่งอยู่คนหนึ่ง อ่าโอเคน้องก็เลยเดินตามไปโดยที่น้องน้องก็คิดอยู่ในใจพี่
อา
ทั้งคืนมีพยาบาลคนเดียวเองเหรอ
เออ <chuckles> เออเออ
ก็เลยเดินอ้อมไป ทางนั้นที่โดยที่ก็โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยๆก็มีลุงกับพยาบาลคนนึงแหละ
เออ ครับ
ก็เดินตามทางไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ไฟฉายส่องไปอย่างนั้นนะพี่โดยที่ไม่มีไฟเลยพี่แจ็ค
ครับ อืม
ก็เดินไปจนไปเจอเคาน์เตอร์จ่ายยามืดๆเลยพี่แจ็ค
ครับ
น้องจนคิดว่าไหนพยาบาลจะมีมานั่งเหรอมืดขนาดนี้
เออ
แล้วก็มองเห็นไฟลางๆจาก เอ่อไฟอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ตรงสุดทางเดินนะพี่
โอ้โหเดี๋ยวนะ
แค่เป็นแสง
เคาน์เตอร์ไม่มีไฟเลยเหรอ
ไม่มีเลยพี่แจ็ค
โอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มืดมากพี่แล้วก็เก้าอี้ที่เป็นเอ่อต้องบอกก่อนว่าโรงพยาบาลประจำอำเภอจะเป็นเก้าอี้ไม้อะพี่
อ่า อ่า
ที่เป็นแถวยาวๆจะยังไม่ใช่เก้าอี้พลาสติกในเมื่อสมัยก่อนนะครับ
อ่า ครับ
ตรงนั้นคือไม่มีใครนั่งแล้วก็เหมือนเก้าอี้อ่ะ เหลือน้อยมากเหลืออยู่ประมาณสองสามตัว
อ่า อ่า
จังหวะที่น้องก้มไปดูอะพี่
อืม
คือข้างในมืดมองไม่เห็นอะไรเลย
ครับ
คงจะไม่เจออะไรแล้วน้องก็กำลังจะเดินถอยหลังออกมา
อืมอืม
ได้ยินเสียงกระจกอะพี่เป็นกระจกแบบช่องรับยาพี่
อืม
เสียงเปิดดังเอี๊ยด
ครับ
มาทำอะไรอะหนู
อืม
พยาบาลน่ะคือโผล่หน้ามานิดนึงครับน้องก็เลยถามว่าอุ้ยหนูตกใจหมดเลยทำไมพี่ไปอยู่มืดๆด้วยความที่เป็นเด็กอะพี่
อืม อืม
พี่พยาบาลก็เลยบอกว่าอ๋อพี่ไม่ชอบอยู่ที่สว่าง
อืมอืม
อ่า
ครับ
แล้วก็เลยน้องติ๊กก็เลยน้องติ๊กก็เลยถามว่า
อืม อืม
พี่หนูจะมาเยี่ยมแม่ค่ะ
อืม
แล้วตึกพิเศษต้องเดินไปทางไหนคะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวน้องอ้อมไปทางด้านหลังนะแต่เห็นทางเดินข้ามอาคารไปตรงชั้นหนึ่ง
อืม
แล้วน้องเดินทางทางเลี้ยวขวานะอย่าเลี้ยวซ้ายนะ
อ่าอ่า
เลี้ยวไปทางขวา จำให้แม่นๆนะเลี้ยวขวา
อ่า
โอเคแล้วก็เดินขึ้นไปที่ชั้นสามนะ น้องก็จำมาโอเคเดินประมาณไม่กี่เมตรนะพี่ก็คือเดินข้ามเลาะเลี้ยวด้วยมือถือเครื่องเดียว
อ่า ครับ
ที่มีไฟฉายอยู่ก็เดินเดินไปเรื่อยๆเพราะตอนนั้นน่ะใจไม่ได้คิดอะไรเป็นห่วงแม่ครับก็คืออยากจะไปเจอแม่ให้เร็วที่สุด
อ่า ครับ
ก็เดินเลาะไปตามทางมืดๆไปเรื่อยๆก็คือจะเป็นอาคารที่เชื่อมต่อระหว่างตึก
อืม
จังหวะที่น้องเดินไปครับก็คือจำได้ว่าพอถึงสุดทางเลี้ยวขวา
อ่า
น้องก็เลี้ยวขวาเลยพอเลี้ยวขวาเสร็จเจอบันไดขึ้นตึกอีกก็โอเค
อืม
เห็นละว่าเป็นบันไดนี้ละ
อืม
ก็เดินขึ้นไป จังหวะที่น้องเดินขึ้นไปมันก็จะมีจุดที่พักกันนะพี่แล้วก็เดินต่อไปอีกชั้นหนึ่ง พอขึ้นไปถึงชั้นสองครับ จังหวะที่น้องกำลังจะเอี้ยวขึ้นไปชั้นสามพี่สายตาทางด้านขวาเนี่ยฮะ
อืม อืม
เหมือนกับเห็น อ่าเป็นเงาคนนั่งอยู่พี่
อืม
ก็คือทางด้านหน้าตรงระเบียงอะครับพี่แจ๊คตรงโรงพยาบาลมันจะมีเป็นคล้ายๆกับ เอ่อเก้าอี้ที่เป็นม้าหินอะพี่ท
ครับ
ี่มันจะอยู่ติดกับกับตัวกำแพงเลยที่ไว้ให้เวลาให้นั่งรอญาตินั่งรอคนป่วย
อืม ครับ
ก็คือสุดทางเดินเนี่ย น้องบอกว่าน่าจะประมาณสัก สามช่วงสามช่วงสามช่วงห้องนะพี่
อืม
ที่เป็นห้องห้องของห้องโรงพยาบาล
ครับ
ก็มองด้วยตาเปล่าก็เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังก้มหน้าครับแล้วก็ในมือเนี่ยสองข้างเนี่ยเหมือนกำลัง เอ่อน่าจะมีลูกอยู่
อ่า
แล้วกำลังแบบเหมือนเอี้ยวเอี้ยวเอี้ยวตัวเหมือนกล่อมลูกให้นอน
อ่า
จังหวะนั้นน้องก็เลยคิดว่าเอ๊ะเดินเข้าไปถามหน่อยดีกว่า ว่าตึกเนี่ยคือตึกพิเศษใช่ไหม
ครับครับ
จังหวะที่กำลังจะเดินเข้าไปครับ น้องได้ยินเสียงเด็กร้องแบบ ร้องแบบค่อนข้างที่จะน่ากลัวพี่แจ็ค
อืมอืม อืม อืม
ทำให้น้องหยุดชะงักแล้วก็ไฟฉายเนี่ย
อืม
น้องก็เลยเอาไฟฉายก้มลง
อ่า
เพราะว่าคิดว่าเฮ้ยลูกเขานอนอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวลูกเขาต้องตื่นแน่เลย
ครับ ครับ
ก็เลยกลับกลับถอยหลังออกมาพี่เพื่อเดินไปชั้นสามไปหาแม่ดีกว่า
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องไม่นอนก็เลยกลับขึ้นไปชั้นสาม
อืม
พอเดินขึ้นไปชั้นสามก็คือจำได้แล้วว่าพยาบาลบอกว่าชั้นสามนี่คือห้องพิเศษ พอเดินขึ้นไปชั้นสามพี่แจ็ค ก็มองไปทางขวามือครับมันจะมีแยกซ้ายกับแยกขวา แต่ทีเนี้ยน้องไม่รู้ว่า เออลืมถามพี่พยาบาลว่า
อืม
เอ๊ะ ซ้ายซ้ายหรือขวาที่เราจะไปหาแม่
อืม
จังหวะที่น้องกำลังจะหันซ้ายหรือขวาพี่แจ็ค สิ่งที่น้องเห็นคือผู้หญิงคนเดิมนั่งอยู่ที่ชั้นสามพี่
อืม
แล้วก็นั่งก้มหน้าด้วยสภาพเดิมหรือวัยเด็กอยู่เหมือนเดิม
ครับ
แล้วน้องก็เลยตกใจ คือเฮ้ยนี่ชั้นสามนะเราเดินขึ้นมาแล้ว
อืม
ทำไมยังเห็นผู้หญิงคนเดิมอยู่ชั้นนี้
อ่า
ด้วยความที่น้องตกใจครับน้องก็เลยเดินไปทางซ้ายดีกว่า
อืม
คือตอนนั้นน้อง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 คิดแล้วว่าเรื่องแปลกๆละน้องก็เลยเดินทางซ้าย
ครับ
เพื่อที่จะไปหาดูชื่อแม่ครับอยู่หน้าประตูพี่
อืมอืม
พอเดินไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้ไกลมากมันเป็นโรงพยาบาลเล็กอะพี่แจ๊คไม่ได้โรงพยาบาลใหญ่มันจะมีแค่ไม่ถึงสิบห้องอะตรงนั้นนะ
อืม
ก็เดินไปตอนส่องส่องจนไปเกือบสุดทางพี่แจ๊ค ระหว่างที่กำลังเดินส่องส่องครับก็คือมันไม่เจอป้ายชื่อใครเลยพี่
ครับ
น้องก็เลยตัดสินใจผลักไปดูสักห้องหนึ่งพี่แจ๊ค
อืมอืม
คือ ห้องไม่มีอะไรเหลือแล้วพี่
ไม่มีอะไรเหลือหมายถึงว่า
เตียง เป็นห้องโล่งๆเลยครับ
เฮ้ยเอ้ย
ไม่มีเตียงน้องก็เลยตัดสินใจผลักไปอีกห้องหนึ่งในระหว่างนั้นหันไปมองทางซ้ายมือผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย เออ เออ ครับ
น้องก็เลยผลักดูอีกฝั่งตรงข้ามอีกห้องหนึ่งเป็นเตียงว่างหมดเลยพี่แจ็ค
อืม อืมอืม
ทีเนี้ย
เฮ้ย
น้องตกใจละ เลยรีบวิ่งเลยครับ กะว่าจะวิ่งไปหาพี่พยาบาลที่อยู่ข้างล่างที
เออ
แล้วพอระหว่างที่วิ่งอะครับ เสียงประตูจากห้องสุดขวามือ
อืม
ผลักออกมาแล้วมีผู้หญิงอะอุ้มลูกออกมา
อืม
แล้วเหมือนกำลังจะเดินเข้ามาหาน้องครับ
อืม
ช่วงจังหวะนั้นน้องไม่รอจะดูเด็กดูอะไรละคือน้องวิ่งลงไปหาพี่พยาบาลก่อนเพราะว่า เราจำได้ว่าพี่ผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ชั้นสอง
อืม
แล้วขึ้นมาชั้นสามซึ่งตอนนั้นน้องด้วยความเป็นเด็กอายุยี่สิบสี่ครับคือ
อืม
ตกใจกลัวมากเพราะว่าตอนนี้คือไม่เห็นใครเลยเห็นแต่
ครับ
พี่ผู้หญิงคนนี้ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือผี
อืม
น้องก็วิ่งลงมาข้างล่าง แล้วระหว่างที่วิ่งลงมาครับเสียงเด็กอะไล่ตามหลังมาพี่ก็คือเหมือนร้องอะ
ครับ ครับ
ร้องแรงๆอะร้องดังๆก็คือน้องก็วิ่งวิ่งวิ่งตามลงมา
อืม
พอวิ่งลงมาเนี่ยพี่ จำทางไปห้องพยาบาลไม่ได้พี่แจ๊ค
ครับ
คือ ความที่สติแตกอะครับ
เออ
น้องไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาพี่
เข้าใจ
คือเออคือแบบแล้วแล้วแล้วมืดหมดเลยใช่
อืมสติแตกอะแล้วมันไม่ใช่บ้านเราอะ <laughs> เออ
แล้วมืดหมดเลยด้วยความที่ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยน้องบอกว่าน้องจำได้ว่าน้องเคยมาตอนเด็กเมื่อตอนสิบขวบ
เออ โอ้
แล้วมาครั้งเดียว
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง
อืม อืม
น้องก็เลยตัดสินใจเลี้ยวเลี้ยวไปทางหนึ่งทางใดทางหนึ่งก่อนพอเลี้ยวไปถึง
อืม
มันยิ่งทำให้วันวกวนไปเรื่อยๆพี่แจ็ค ในระหว่างนั้นนะครับน้องก็ภาวนาว่า
อืม
เอ๊ะลุงคุณลุงคนนั้นอยู่ไหน
ครับ
คุณลุงคุณลุงคนที่กวาดพื้น
อืม
ก็คือวิ่งวิ่งคือวิ่งเลาะตามหาด้วยที่มีแบกกระเป๋าเป้แล้วก็
อืม
แบตโทรศัพท์มือถือพี่เหลือขีดเดียวพี่เพราะว่าใช้ไฟแล้วส่องไปเรื่อย
ครับ ครับ
ๆระหว่างนั้น กำลังจะไปวิ่งหาลุงครับ
อืม
อยู่ดีๆครับ วิ่งวิ่งอยู่แล้วมีเสียง เสียงจู้จู้จู้มาครับแล้วก็คุณลุงคนนั้นโบกมือให้มาตรงนี้
เออเออ เออเออ
มามานี่ก่อนมานี่ก่อน
เออเออ
ก็คือมาหลบอยู่ห้องเก็บของอะพี่ก็คือเปิดประตูในห้องเก็บของไป
โอ้ย
เป็นของละเกะละกะเต็มเลยครับพี่แจ็คเหมือนของที่เขาไม่ได้ใช้แล้วพี่
ครับ
เป็นของโรงพยาบาลครับแล้วก็ลุงคนนั้นบอกว่า นั่งแล้วทำเสียงเบาๆนะ
อ่า
อย่าเสียงดัง
อ่า
แล้วก็จังหวะที่พอนั่งเสร็จพี่ได้ยินเสียงพยาบาลคนนั้นน่ะ เดินตาม หนูมาทำอะไร
อุ้ย
หนูหนูอยู่ไหนหนูมาทำอะไร
เออ เออ
ก็คือคุณลุงก็คือคุณลุงอะจู้จู้ปากกับน้องไว้บอก อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังคือให้เงียบที่สุด
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็ได้ยินเสียงรองเท้าพยาบาลเดินก็แก๊ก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 ผ่านหน้าห้องเก็บของนั้นไปที่
อ่า ครับ
ในจังหวะนั้นก็คือ น้องเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรคือตัวสั่นไปหมดที่ตอนนั้นน้องติ๊กบอกว่าหนูนึกอะไรไม่ออกเลย
อืม
คือกำลังจะกดโทรศัพท์อ่ะก็ไม่กล้ากดเพราะว่ากลัวกดแล้วเขาได้ยิน
อ่า
เพราะว่าคุณลุงบอกว่า ไม่ไม่ใช่พยาบาลแล้ว
อืม
ความหมายของคุณลุงอ่ะ คุณลุงบอกว่าอย่าเสียงดังนะให้เงียบที่สุดเท่าที่จะเงียบได้
อืม
ก็คือพอจังหวะที่น้องกำลังจะเดินพุ่งออกไปก็คือคุณลุงเขาบอกว่าคุณลุงก็แง้มประตูให้ดูก่อน
ครับ
พอไม่เจออะไรเสร็จ อ่าคุณลุงบอกว่าให้โทรศัพท์ได้แล้วน่าจะไม่มีใครอยู่
อืม
อ่าทีนี้น้องก็เลยโทรไปหาคุณน้า คุณน้าก็เลยบอกว่าให้รออยู่ที่นั่นแหละ
อ่า
โรงพยาบาลที่นั่นน่ะเขาไม่ได้ใช้แล้วพี่
อ่า
ก็คือตอนนี้โรงพยาบาลที่อยู่วัดย้ายไปหมดแล้ว
ครับ ล้างเหรอ
ใช่ครับ ย้ายไปประมาณปีนึงแล้ว
ครับ
แล้วก็เลยให้น้องติ๊กรออยู่ที่เดิม
เออ เออเออ
อย่าไปไหนอย่าวิ่งไปไหนนะ
เออ เออ
คืออยู่ตรงห้องเก็บของใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยตาย
อย่าวิ่งไปไหน
ครับ
เดี๋ยวน้าจะโทรประสาน มูลนิธิ แล้วก็เข้าไปรับด้วยกันเพราะน้าน้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนคือห้องเก็บของ
อืม อือหือ
ระหว่างนั้นก็ยังไม่จบพี่เพราะระหว่างที่รอน้ามาเนี่ยน้าบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยมันอยู่ห่างกันประมาณสามสิบกิโลพี่
โอ้โหโคตรไกล ไกลไกล
ใช่ครับเพราะว่าโรงพยาบาลตรงนั้นมันห่างไกลความเจริญที่ที่เป็นที่เก่าอะครับมันจะไม่มีร้านอะไรเลย
ไกล เออ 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 โอ้ยไปผิดที่ครับ
ครับแล้วทีเนี้ยจังหวะที่น้องติ๊กนั่งรอในห้องอะครับ
อืม
คุณลุงก็เลยบอกว่า นี่ ไปอยู่ห้องใหม่ไหม
อุ้ยครับ
ตรงเนี้ยแอบไม่ได้ละ
อ่า
เดี๋ยวไอ้ไอ้เด็กที่อุ้มเดี๋ยวไอ้ผู้หญิงที่อุ้มเด็กอะตามเราเจอ
เออ
เพราะมันชอบมาแอบนี้ ทีนี้คุณลุงก็พาน้องติ๊กย้ายไปพี่
อืม
โดยที่เดินเดินเดินไปเรื่อยๆครับ
อืม อืม
โดยที่น้องคนเนี้ยคิดว่าน้องติ๊กเนี่ยตอนเนี้ยคิดว่าคุณลุงคนเนี้ยน่าจะเป็นคนที่ไว้ใจได้มากที่สุด
ครับ
เพราะสองคนนั้นน่ะดูจากที่ลุงพูดจะไม่ใช่คนแล้วแหละ
อืม
ไม่รู้คืออะไร
ครับ
ระหว่างที่เดินตามคุณลุงไปนะครับ คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวเราเดินไปทางโค้งนี้นะมันจะมีห้องนึงที่แอบได้
อืม อืม
แล้วก็เดินพอเดินตามโค้งไปเสร็จ คุณลุงก็ให้น้องอ่ะไปแอบคนเดียวครับเดี๋ยวคุณลุงบอกว่าคุณลุงจะดูลาดเลาให้นะ
อืม ครับ
ว่ามีใครเดินตามมาไหม
อืม
ในระหว่างที่แอบ คุณลุงก็หายไปไหนไม่รู้ครับพี่แจ็ค
อืม
น้องคนนั้นก็โทรศัพท์อ่ะเหลือแบตแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
ครับ
คือตอนนั้นกำลังจะโทรบอกญาติว่าเออเนี่ยเจอคุณลุงคนนึง เขาพาย้ายมาแต่ตอนนั้นคิดว่าโทรไม่น่าจะได้ก็เลยส่งข้อความไปบอกครับ
อืม ครับ
ว่าตอนนี้หนูย้ายมาอยู่ห้องนี้นะแต่
อืม
เอ่อไม่รู้ว่าห้องอะไรพี่แจ็ค น้องก็เลย เอ่อคุณน้าของน้องก็เลยว่าลองส่องไฟฉายดูซิว่ามันคือห้องอะไร
อืมอืม ครับ
พอส่องไปเสร็จพี่แจ็คมันเป็นห้องที่แบบ เป็นเตียงเยอะๆพี่ตอนนั้นน้องคิดว่าน่าจะเป็นห้องดับจิตอะพี่
อ่า อ่าอ่าอ่า
ที่เขามาเก็บเอาไว้อะ
ครับ
แล้วจังหวะนั้นน้องจะผลักประตูออกไปครับ
อืม
ประตูมันถูกล็อกจากด้านหน้าพี่แจ็ค
เฮ้ย
คือน้องออกไปประตูไม่ได้ตอนนี้น้องบอกว่าน้องอยู่ห้องดับจิตพี่
ครับ อ่า อ่า
พอระหว่างที่ห้องดับจิต น้องก็ตกใจสั่นเสียงเดิมมาครับพี่แจ็ค
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยมาจากด้านหลังครับ
ครับ
เป็นเสียงเด็กร้องพี่
อุ้ยมาแล้วมาแล้วครับ
อ่าเสียงเด็กร้องครับ
เออเออเออ
จังหวะนั้นเสียงเด็กร้องครับกำลังจะหันไปครับ
เออ
ก็คือหันไปเห็นเป็นผู้หญิงนะครับพี่อุ้มเด็กแล้วก็นั่งไกวตัวเด็กแล้วนั่งอยู่บนเตียงพี่แจ๊ค
อ่า โอ้ครับ
ระหว่างนั่งแบบน้องก็พังพยายามพังประตูพี่
อ่า
พังประตูพยายามจะพังพังออกไป
อ่าอ่า
แล้วพอระหว่างพังคือตรงหน้าประตูพี่แจ็คมันจะมีกระจกเล็กๆที่ไว้มองอะพี่
ครับ อ่า
เห็นคุณลุงยืนหัวเราะอยู่พี่
อ้าว
แล้วคุณลุงก็บอกว่าเอ่อเท่าที่น้องได้ยินตอนนั้นนะครับเหมือนเหมือนไม่ได้ได้ยินไม่ชัด
ครับ ครับ
สมน้ำหน้ามึงโง่ให้กูหลอกเอง
เอา นึก
แล้วจังหวะนั้นนะครับเหมือนกับจะมีมือครับมาแตะไหล่น้องอ่ะน้องบอกว่าจังหวะนั้นคือเป็นลมไปเลย
อืม อืม โอ้
คือน้องเป็นลมสลบไปเลยครับ
ครับ
แล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีคือ น้าเขาเนี่ยมางัดประตูกับมูลนิธิเนี่ย
เออเออเออ เออ
แล้วก็เอาเอ่อยาดมให้ดมมาครับ
ครับ
แล้วก็พาตัวน้องเนี่ยออกไป
อ่า
จากที่จุดนั้น ก็คือ ไปฟื้นอีกทีก็คืออยู่โรงพยาบาลใหม่นะพี่แจ๊ค
อ่า อ่า
ที่เก่าเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่เขาย้ายมาปีนึงนะพี่ก็คือ
ร้างร้างมาปีหนึ่ง
เป็นโรงพยาบาลร้างมาปีหนึ่งแล้วครับ
อืมอืม
เขาจะค่อยๆทยอยย้ายของออกมา
ครับ
ซึ่งที่ที่เขาย้ายของมาเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นจุดที่
อ่า
รถมันผ่านลำบากครับ
อืม
แล้วก็ พยาเอ่อเหมือนกับที่เขาถูกเวนคืนนะพี่แจ๊ค
ครับ
เขาก็เลยต้องย้ายไปอยู่ที่ใหม่ที่ถนนตัดผ่านแบบรถผ่านเยอะกว่านี้อะไรอย่างนี้
อ่า อ่า ครับ
ครับตรงนั้นก็เลยเป็นที่ที่น้องไม่เคยไม่เคยกลับไปเลยบ้านห้าปีแล้วก็ไปเจอโรงพยาบาลตรง
อืม โอ้โห
ก็เลยสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกับที่นู่นก็คือเขาบอกว่า จริงๆไม่รู้ประวัติเลยนะบอกว่าพยาบาลหรือหรือผู้หญิงอุ้มเด็กเนี่ยเขาไม่รู้ประวัติเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นรู้รู้คนเดียวคือคุณลุง
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
คุณลุงเนี่ย เมาเหล้าครับ
อืม
แล้วเหมือนกับเสียชีวิตตรงเก้าอี้ไม้ที่ตรงตรงที่เขากวาดพื้นตรงนั้นเลยพี่
อืม ครับ
แต่ผู้หญิงที่อุ้มเด็กกับพยาบาลเนี่ยตรงนั้นเนี่ย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
หูตอนแรกคิดว่าเหมือนอ่ะโอเค กลิ่นมันแปลกๆตั้งแต่ลุงเขาปรากฏตัวออกมาลุงเขาแนะนำต่างๆลุงเขามาช่วยผมคิดว่าอ๋อโอเคต่อให้เป็นผีอย่างน้อยลุงก็น่าจะมาช่วย ให้ให้พ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าลุงเนี่ยหนักสุด มาแกล้ง
ครับ
หรือเป็นไปได้ว่าพยาบาลที่กำลังเดินตามหาน้องอยู่อ่ะเขาอาจจะมาช่วย
ใช่ครับไม่รู้เหมือนกันพี่ตอนนั้นน้องสับสนมาก
เออโอ้ยมันสับสนจริงๆนะผมว่าอารมณ์นั้นน่ะ มันเข้าไปแล้วอ่ะแล้วมันจะยังไงวะ มันจะต้องเชื่อใครอ่ะมันจะต้องทำยังไงอ่ะมันจะต้องตัดสินใจแบบไหนอ่ะ นึกถึงเออนึกถึงภาพแบบ
ใช่พี่
โรงพยาบาลมืดๆอ่ะมันเข้าไปแล้วอ่ะแล้วมันหาทางออกไม่ได้อ่ะ โห เออผิดโรงพยาบาล
ผิดโรงพยาบาลครับเป็นโรงพยาบาลอำเภอครับแต่ผิดโรงพยาบาลนี่
เอาจริงๆมา
อยู่อำเภอเดียวกันนี่แหละครับ
เอาจริงๆมาแค่โรงพยาบาลแบบเปิดทำการปกติตอนกลางคืนน่ากลัวพออยู่แล้วแต่อันเนี้ยเป็นโรงพยาบาลที่ปิดมาแล้วปีหนึ่งความน่ากลัวเพิ่มขึ้นผมให้อีกหมื่นเท่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> เออ คือ ไม่รู้ว่า อารมณ์นั้นคืออารมณ์ซวยหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ แต่ก็ผ่านผ่านผ่านมาได้โดยที่หัวใจไม่วายตายก็บุญแล้วนะ
อืมใช่พี่ โอ้ผม
เออ โคตรเดือดเลยอ่ะไอ้ไอ้เจอเหตุการณ์แต่ผมว่านะพี่พยาบาลเขาน่าจะตามหาเพื่อช่วย แต่ลุงอ่ะเหมือน
ผมก็ว่าน่าจะใช่นะครับอืม
เออเหมือนลุงพยายามพาหนีอ่ะพาแบบให้หนีให้ห่างไกลจากพยาบาล
ครับ
พาแบบไปไกลเรื่อยๆไปไกลเรื่อยแล้วก็ผลสุดท้ายคือ
ใช่ครับ
หลอกให้ไปเจอกับผู้หญิงอุ้มเด็กมา
ใช่ครับ
เออน่าจะทำงานกันเป็นทีมคู่นั้นนะเอาจริงๆเออ
เหมือน เหมือนใครหลงเข้ามาคือเป็นเหยื่อเลยครับ
เออ ไม่ต้องไปหาเหตุผลเลยที่ของเขา
ใช่ครับ
ใช่ไหมเหมือนกับเขาแบบ กำลังรอ ทำอะไรสนุกสนุกสักอย่างหนึ่งแล้วบังเอิญมันมีเหยื่อเข้ามาในที่ของเขาพอบอกว่าเป็นโรงพยาบาลน่ะ ไม่ต้องมาหาเหตุผลเลยว่าผีมาจากไหนเกิดแก่เจ็บตายกันที่นั่นอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออนะครับโรงพยาบาลไม่ต้องแค่โรงพยาบาลร้างนะโรงพยาบาลที่เปิดทำการและตอนกลางคืนแล้วเราต้องเดินไปคนเดียวอ่ะ แค่นี้ก็หลอนแล้ว
โอ้โห
เออแล้วผม
ใช่ครับเพราะว่าไฟก็เปิดน้อยด้วยตอนคืน
ผมพูดทุกครั้งผมผมผมกลัว อ่าแล้วยิ่งแบบ ไอไอไอห้องต่างๆทางเดินลิฟต์ น่ากลัวจริง เออนะครับนั่นคือเรื่องที่น้องติ๊กเขาเล่าให้ฟังคุณโบนัส
ใช่ครับคือฟังแล้วตกใจเลยพี่โอ้โหถ้าเป็นน้องผมยังตกใจเลยโอ้โห
เออ
คือแล้วมืดมีแค่ไฟฉายกระบอกเดียวจากมือถือเขาอะ
อืม อืม
ที่มันมันก็ไม่ได้สว่างอะไรมากแต่ว่าก็คืออย่างน้อยๆก็ช่วยให้เราเห็นนู่นเห็นนี่ได้
เออ ถูก นะครับแต่จริงๆแล้วก็ช่วยได้ประมาณนึงแต่มันไม่ไกลไงมันไม่ไกลมันไม่เหมือนกับไฟฉายที่มันส่องไปไกลได้อะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้ไฟฉายจากมือถืออ่ะมันส่องแค่วงกว้างๆใกล้ๆแค่พอมองเห็น
เหมือนเหมือนเอาเอาไว้ส่องหาของแค่นั้นเองครับพี่ไม่ได้ไม่ได้ส่องแบบว่าให้ระยะทางไกลคือจะเห็นได้แค่ใกล้ๆอย่างเดียวอะ
เออไม่ได้ ถูก ถูกไม่ได้ช่วยอะไรได้เยอะแต่อย่างน้อยก็อุ่นใจมันมีไฟซะหน่อยนึงก็ยังดีแต่มันโอ้โหมันก็ไม่ไหวอะมันดียังเจอแค่สาม
ใช่ใช่พี่ผมยังบอกน้องด้วยว่าโอ้โหดีนะเจอแค่สามเพราะว่าโรงพยาบาลน่าจะมีประวัติแบบโอ้โห
ใช่ป่ะ ไม่ ครับ เออ
เวียนว่ายตายเกิดกันค่อนข้างเยอะแหละ
ทุกที่
ครับ
เออนะครับโอเคคุณโบนัสนั่นคือเรื่องเล่าจากน้องติ๊กนะ
ใช่ครับพี่แจ็ค
อู้ขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันแล้วก็เมื่อกี้เราเกริ่นไว้ที่คุณโบนัสทำทำอะไรนะตอนนี้
เอ่อทำเป็นโลชั่นน้ำหอมกันแดดครับ
โลชั่นน้ำหอมกันแดด
ใช่ครับเป็นโลชั่นที่ทาแล้วหอมครับโบนัสพัทครับเป็นชื่อตัวเอง
ชื่อว่าอะไร โบนัสพลัส
ครับผม
ไอหาซื้อได้ที่ไหนแล้วเนี่ย
หาซื้อได้ที่เพจของผมเองครับโบนัสเดอะโกสครับก็เป็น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 ภาษาไทยครับพี่
ชื่อ โบนัส
พิมพ์คำว่าโบนัสเดอะโกสเลยครับ
เป็นภาษาไทย
ก็จะเจอเลยใช่ครับ
เออนะครับก็เป็นโบนัสพลัส นะครับเป็นเป็นโลชั่นเป็นครีมเป็นกันแดดน้ำหอมด้วย
เป็น อ่าใช่ครับผมอยู่ในนั้นเลยครับ ใช่
คือหมายถึงว่าทาทีเดียวเนี่ยคือมันให้ได้ทั้งกลิ่นหอม
แล้วก็กันแดดไปในตัวด้วยครับ
กันแดดได้ด้วย
ครับแล้วก็ผสมไฮยาลูรอนด้วยที่ทำให้ผิวขาว
อ้าวท่านไหนที่สนใจชาวแก๊ง The Ghoster ครับอยากจะไปอุดหนุนคุณโบนัสนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูที่ Facebook ของโบนัส The Ghost ได้
ครับผม
นะครับเป็นโบนัส plus
เป็นเพจครับใช่ครับเป็นโบนัสพัทยี่ห้อโบนัสพัท่
อาโอเคยังไงก็เชื่อเถอะครับเดี๋ยวก็มีเหล่าบรรดาแก๊ง
ครับ
The Ghoster ของเราเนี่ยไปอุดหนุนกัน
ก็ นิดนึงได้ไหมพี่แจ๊คฝากขอบคุณทุกๆคนด้วยที่เข้าไปไปอุดหนุนนะครับแล้วก็เข้าไปทักทายกันจริงๆไม่ต้องอุดหนุนก็ได้ครับเข้าไปพูดคุยเล่นกันก็ได้ครับ
ได้สิ อืม อืม ไป
จริงๆแล้ว
ไปทักทายกันไปเล่นกันถ้าถูกใจอยากจะสนับสนุนอุดหนุนกันก็ได้หมดแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะโอเคยังไงก็ขอให้ขายดิบขายดีคุณโบนัส
ขอบคุณมากครับเมื่อวานเป็นวันเกิดพอดีด้วยพี่แจ๊คต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยเข้าไปอวยพรเต็มเลยครับ
Happy Birthday ย้อนหลังสุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณมากครับพี่แจ๊ค
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคุณโบนัสนะ
ครับผมแล้วก็อวยพรให้พี่แจ๊คด้วยครับขอให้สุขภาพพี่แจ๊คแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับวันที่หนึ่งใช่ไหม
ร่ำรวยร่ำรวย
ก่อนด้วยนะครับผมขอให้ราบรื่นในทุกๆสิ่งครับพี่
เช่นเดียวกันคุณโบนัส
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคุณโบนัสที่วันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส